บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่บ้านใด เฮ็ดที่บ้านใดเจ้าก็บ่หัวซา บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้
นี่เฉียบ โอ้โห
มีความใฝ่ฝันว่า อยากเป็นนักร้อง เพลงกำแพงนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศครับ เป็นโชว์ที่แปลกใหม่ครับผมก็ไม่เคยทำมาก่อนครับเพราะว่าคำแพงก็ original เป็นเพลงอีสานแนวอินดี้ก็อยากให้มีการผสมผสานทั้งแรปแล้วก็แนวป๊อปอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งจะพิสูจน์ตัวผมว่า ผมจะทำได้ไหม ผมก็จะพิสูจน์ตัวเองว่าถึงจะยากแค่ไหนผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมที่ได้มาเรียนร้องเพลงนะครับผม เป็นนักร้องมาก็เพิ่งเคยได้เรียนร้องเพลงครับ ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าร้องผิดมาโดยตลอดเพราะว่าผมใช้คอร้องเพลง มันอาจจะทำให้เสียงเราหายได้เร็วแล้วก็กล่องเสียงอักเสบอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องบอกอะไรว่าคือเนื้อเสียงแซ็คเนี่ยเป็นคนที่ร้องใช้คอ คือเสียงเนี่ยเกือบจะเสียไปแล้วคือเสียงแตกพร่าเลย
คือเราเปลี่ยนช่องให้เขาร้องให้หวานขึ้นแล้วก็ไพเราะขึ้นโดยไม่ใช้คอร้อง
คุณครูทั้งสองท่านก็ให้คำแนะนำอย่างดีครับวิธีการใช้เสียงครับไม่ใช้เสียงผ่านออกลำคอใช้เสียงออกจากท้องครับ
ใช่ เขาลองผิดวิธีนะ
มัน ด้วยความที่เขามี character ชัดเจนเนี่ยมันเปลี่ยนวิธีการใช้เสียง
เกือบ เปลี่ยนทั้งหมดคงไม่ใช่ครับผม
ยาก แต่ว่าส่วนหนึ่งที่รู้สึกได้เลยคือฟังสบายขึ้นแล้วเขาก็ร้องสบายขึ้นโดยที่เขารู้สึกด้วยว่าเขาก็ร้องสบายไม่ต้องใช้คออย่างเดียวครับ
ใช่ครับ คือเรียกว่าเป็นวิธีการวางเสียงแบบใหม่ที่แซคไม่เคยใช้เสียงแบบนี้มาก่อน
ก็หลังจากนี้นะครับก็หลังจากกลับไปบ้านก็จะพยายามทำการบ้านฟังเพลงเยอะๆนะครับแล้วก็ทบทวนสิ่งที่อาจารย์ติวให้ครับผม ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุดสมกับ แฟนเพลงตั้งตารอคอยดูครับผม